ดูคลิปจบแล้ว กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างต้อมด้วยนะครับ
เสียงลงเลยลูก สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งก็ ลืมบอกว่า ว่าจะบอกในคลิปที่แล้วแล้วก็มานี่ก็ลืมไป ก็ สินค้าที่น้องท๊อปเขาแพ็คเนาะวันนี้เขาส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ส่งหมดทุกคนแล้ว
หนูขายได้เลย
ก็ นั่งรอรับ สินค้าเลยนะครับเพราะว่า รอบนี้ตามที่ลงคลิปไปเนาะมันอาจจะมีตำหนิตรงที่แป้นหน่อยนึงเนาะ เพราะว่า ไปทำธุระ ผมจะพ่นไว้แดดอ่อนๆเนาะ กลับมาไม่ทันเพราะมันแดดแรงมันก็จะทำให้แบบ แป้นนะมันเป็นฟองหน่อยนึงเนาะ ก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับเนาะแต่ แล้วก็เป็นที่เครื่องพ่นด้วยเครื่องพ่นก็มันไม่ละเอียดไง เพราะว่าถ้ามันอันนี้เราก็ต้องเอามาตากในร่มก่อน ตากในร่มให้มันแห้ง เพราะว่า ตากในร่มให้มันแห้งแล้วก็ค่อยแดดค่อยส่องมาไปเรื่อยๆ ให้แป้นมันแห้ง โดย ใช้ความเย็นนะครับ ยูนิเทนกับ ส่วนผสมที่ผม ที่ช่าง ผสมลงไปเนาะ ตามสูตรมัน ก็ไปเอาเครือไม้ ตัดเพลิน แล้วกลับมาไม่ทัน พอผมพ่นเสร็จผมก็ออกไปเลย ก็ลืมว่า พ่น กรงนกตากไว้ ก็ประมาณ5 โมง 5 โมงถึงเที่ยงเนาะ แดดเริ่มแรง ก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ รอบหน้าจะทำให้ จะไม่ให้เกิดขึ้นอีกเนาะแต่ ส่วนอื่นก็ ไม่เสียหายอะไรทุกส่วนดีหมด ทุกส่วนจะดีหมด ก็มีที่เดียวนั่นแหละที่ผมว่าเนี่ย ก็ น้องท๊อปก็ส่งไปเรียบร้อยเนาะ ก็ ถ้าสินค้าถึงก็ มีตรงไหนจะให้ปรับปรุงก็บอกนะครับว่า ต้องการความเนียบความเนียน ละเอียด ก็ ผมจะพัฒนาตัวเองแล้วก็ เพิ่มประสบการณ์ตัวเองแล้วก็เอามาพัฒนา ให้ตัวผมนี้ได้เก่งขึ้น ไปเรื่อยๆแล้วก็ เดือนนี้ ก็เต็ม รับเต็มแล้วนะครับนะ ถ้าใครจะสั่งอีกก็ ต้องนู่น ไปเดือนพฤษภา ก็จะได้ของเดือนพฤษภา ก็เดือนเมษา เดือนมีนา รับแต่จะส่งเดือนเมษาเนาะ ก็เต็มแล้ว ถ้าใครจะสั่งอีกก็เดือนพฤษภาก็ยังรับอีกนะครับแต่ต้องรอรับเดือนพฤษภา เหมือนเดิม ก็ไม่เกินวันที่20ของเดือนก็จะได้รับสินค้า โอเคนะครับแล้วก็เดือนนี้จะมี บอลลูน ที่ผมเอาขังนกผมนะ บอลลูนสองกรง แล้วก็ทรงกอง3กรง ฟักทอง3แล้วก็ เขาชวาฟักทอง1กรง แล้วก็จัมโบ้ที่ทำอยู่ตอนนี้จัมโบ้นี้ รวมตัวนี้ด้วยก็ แล้วก็จะมีชมพู่ที่ออกแบบ ที่ผมออกแบบเอง เป็นชมพู่เนาะ เป็นชมพู่ที่ออกแบบ แล้วก็ เป็นใบสุดท้ายที่เขาสั่งมาวันนี้ สุดท้ายแล้วก็ <coughs> ใบสุดท้ายก็เป็น เท่าไหร่ 4 7 9 10 11 12กรง ก็เต็มที่ ก็น่าจะทัน ก็ถ้ารับเกินนั้นผมกลัวทำไม่ทันเนาะ เราเผื่อเวลาไว้เผื่อติดธุระติดโน่นติดนี่เนาะหลายอย่าง ก็มันจะเสียคำพูด ถ้าใครจะ คิวเดือนนี้เต็มแล้วก็ถ้าใครรอได้เนาะ ก็คิวเดือนพฤษภา ผมยังรับอยู่เนาะ แต่เดือนนี้เต็ม แต่ก็ยังรับอยู่ ถ้าจะรอเดือนพฤษภา ถ้ารอได้ ก็รีบสั่งนะครับ ถ้าใครสนใจเพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีคนชอบ อีกครั้งผม อีกกี่คน ถ้าจะรับเพราะเดือนพฤษภาอาจจะ น่าจะ รับแล้วไปประมาณเกือบ ครึ่งแล้วมั้ง ของเดือนพฤษภานะครับ แต่ ไม่น่าเกินอาทิตย์นี้คงจะเต็มอีกเดือนพฤษภาเนาะ ถ้าใครสนใจอีก6คน น่าจะ6คน5คนนี้ ก็น่าจะเต็มเดือนพฤษภา ถ้าสนใจก็รีบจองนะครับ ถ้าช้าก็เดือน ต่อไปคือพฤษภากรกฎา ก็จะ สิงหาไล่ไล่ไปเรื่อยๆ แต่ผมจะรับ แค่2เดือน คือ สินค้ารับ24กรง ผมก็จะเปิดรับอีก2เดือนเปิดรับ2เดือนเพราะว่าถ้า3เดือนมันนานไป เดี๋ยวมันจะลืมกันแล้วผมก็จะลืมเหมือนกัน ก็โอเค ทรงกอง ถ้าใครสนใจอยากได้ลายเนาะอยากได้ผ้าติด ข้างใน ถ้าใคร ตอนนี้ผมยังไม่ได้ลงงานเนาะ ถ้าใครโทรมาก่อน หรือว่าติดต่อผมมาก่อนผมก็จะใส่ให้ใบหนึ่ง ผมทำแค่ใบเดียวแต่ ราคา ต้องไปคุยกับ น้องท็อปเนาะ ก็คงจะรู้ถ้าใครสั่ง สินค้าช่างต้อมแล้วจะรู้ว่าติดต่อ คนจัดส่งเบอร์ไหนเนาะ ถ้าอยากได้ผ้าติด ก็ต้องโทรไปติดต่ออีกฝ่ายหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นคน คิดในพวกนี้ ผมถ้าจะเอาจากกับช่างเอง กรงเปล่า 1,200 แต่ถ้าเอากับช่างมันจะเนียบ แต่รอนานมาก <laughs> แล้วก็ในเพจเนาะคนขายสุ่มวันที่ 15 ผมจะเข้าไปโปรโมทแต่ยังไม่มีของนะยังไม่มีกรงนกแต่ถ้าใครได้ ก็จะทำให้ จะทำแล้วก็ จะทำไซส์พิเศษให้แล้วก็ อาจเดือนต่อไปอาจจะมีแจกแบบนี้ เดือนพฤษภา ผมจะแจกแบบนี้ จะใส่ผ้า แจกผ้าให้ด้วยเนาะเดือนพฤษภาเนาะครับ โอเคเนาะ แต่เดือนนี้ก็เอาแบบธรรมดาไปก่อน เดือนต่อไปจะมีอุปกรณ์ตกแต่งเยอะกว่านี้แล้วก็อาจจะมี ย้อมซี่ หรือว่าย้อมเครือไม้ผมจะเอาไปย้อม จะไปย้อมสี แล้วก็เอามาใส่ดูว่าจะเวลาพ่นไปมันจะสวย สีซื้อมาหมดละ แต่ยังหาถังไม่ได้ถังต้มแล้วก็เอาไปย้อม ถ้า น่าจะเป็นเดือนพฤษภา ผมจะย้อมเพราะว่ากลางปีผมจะสอน จะเปิดคลิปสอนทำสุ่มไก่ลายสองเนาะ ประมาณกลางปี ก็ประมาณวันเกิดผมนู่นแหละ กรกฎาสิงหานู่นแหละประมาณนั้น สอนแค่กงผมจะเปิดสอนนะเพราะว่า ถ้าทำขายเพราะว่ารถเขาก็ คนขับรถเขาก็ไม่ส่งแล้ว เพราะช่วงนี้ไม่ ค่อยมี คนมารับเอาไปส่งแล้วเนาะตอนนี้เนาะก็มันติดปัญหาโควิด มันก็ติดปัญหาตรงเดียวเนี่ยที่เดียวเนี่ยแต่ ถ้าต่อไปปีหน้าหรือว่า ถ้าดีผมก็จะเปิด ขายเหมือนกันเนาะสุ่มไก่เนาะก็ต้องใจเย็นเนาะ FC ไก่ชนเนาะ แต่ ช่างต้อมจะเปิดสอน ไปทีละขั้นตอนสอนให้เข้าใจ โอเคนะครับ วันนี้ก็เอามา พูดมาฝากว่าสินค้าได้ส่งไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดือนนี้ก็เต็มแล้ว แล้วก็เดือนพฤษภาก็เหลือประมาณ6 คน 7 คนเนี่ย ถ้าสนใจก็ ให้ รีบติดต่อมานะครับ เพราะว่าถ้าเต็ม2 เดือนแล้วผมจะปิดเลยผมจะไม่รับ โอเคนะครับ วันนี้ไม่มี อะไรต่อแล้วก็ ไว้ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้ว กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างต้อมด้วยนะครับ